นี่ครับ Suunto แกะกล่องฮะฮึบ โอ้โห นี่ครับ นี่คือ Suunto RACE นะฮะ เอาละเนี่ยดูกล่อง New Watch อันนี้กล่องนะ โอ้โห สวยมาก สวยยันกล่อง เรามาแกะกล่องกัน สวยงามมาก มา ไปชาร์จแบตมาแล้วนะครับเนี่ยสายซิลิโคน 22 มิล นี่ครับ ตัวนี้เป็นกระจก sapphire crystal เนาะ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ มีอยู่เรื่องแรกก็คือจอ AMOLED ชัดแจ๋ว แล้วก็แบต 40 ชั่วโมง โหมด performance นะฮะ มีปุ่มนี่เป็น Digital Crown สว่างมากเลยมาดูแบตเตอรี่โหมด อันนี้โหมด performance เนาะ performance ได้ 44 ชั่วโมงว่ะ endurance ได้ 52 ultra ได้ 76 การ touch จอเรามาดูการ touch จอดีกว่า นะ อันนี้ก็ ความ touch ก็ลื่นไหลดี นะ จริงๆ ลื่นไหลมาตั้งแต่ตัว vertical ละ โอเค เนี่ย ปัดซ้ายปัดขวา อันนี้ปัดลงก็จะเจอโหมด กีฬานะฮะ ปัดกลับนะฮะ ปัดขึ้นก็จะเจอพวก widget อันนี้ไปวิ่งมาละ ลื่นไหลนะ แล้วก็ใช้ปุ่มนี้ก็ได้ในการเลื่อนปุ่มก็จะไวขึ้น ก็จะเบากว่าตัว vertical นะ เบากว่าหน่อยนึง แต่ก็ถือว่ายังมีน้ำหนักอยู่นะ ใหญ่ชัด ฮึบ นี่ สมมติเราจะวิ่งนะอ่ะปุ่มลื่นไหลนะ ปุ่ม จะใช้ตัวนี้หรือใช้ตัวนี้ก็ได้ บางคนบอกเปียกเหงื่อแล้วอ่ะสมมติเราเปียกเหงื่อ นี่เหงื่อนะ โอ้ทำไมเหงื่อเยอะขนาดนี้อ่ะเปียกเหงื่อแล้วทัชจอดีไหม ก็ยังทัชจอได้อยู่นะ อันนี้เปียกเหงื่อ <laughs> ทัชจอได้อยู่ นี่ สมมติเอา running ปุ๊บ ก่อนต้องกดตรงไอ้นี่ว่ะ ต้องกดตัวนี้ไม่เออก็ active นี่ว่ะ อะไรของมึง อ่ะสมมติเปียกเหงื่อเปียกเหงื่อ อ้าวก็ได้ นะฮะแล้วก็แต่ว่ากดสตาร์ทด้วยตัวมันอย่างกดอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องกดตัวนี้นะกดตัวนี้ ปุ๊บแม่ อันนี้เราอยู่ในร่มนะ GPS ไม่มีพอเข้าโหมดวิ่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่าทัชไม่ได้ หรืออาจจะต้องไปตั้งค่าเนาะ แต่ว่าใช้หมุนเอาอย่างนี้เอาซึ่งมันก็สะดวกเนาะ เนี่ยเลื่อนไม่ได้เลื่อนไม่ได้ต้องใช้หมุนตัวนี้ อ่ะเรายกเลิกไปก่อน ปุ๊บ ก็กดตัวนี้ไม่ได้เนาะต้องใช้ตัวนี้กด ปุ่มก็จะมีปุ่มล่างปุ่มบน ปุ่มบน โอเค รู้สึกจะเหงื่อจะเยอะ เป็นการรีวิวที่เหงื่อเยอะมาก เพราะปิดแอร์ โอเค ทีนี้มาดู เลือกหน้าจอหน่อยมา กดปุ่มค้าง ก็เข้า setting เนาะเข้า setting ก็จะเจอพวก ทั่วไป เนาะ Customize นี่เลือก Watch Face มาเลือก Watch Face กัน ดูซิว่ามันจะมีอะไรเพิ่มไหมจาก vertical เนาะ อันนี้เป็นหน้าจอแบบ original ของเขาที่ให้มา ก็เลือกสีได้ เลือก 1 2 3 มี3สีเหรอ ว่ามี3สี นะฮะ แล้วก็เลื่อนออก แล้วก็ อันนี้เป็นแบบ Watch Face ต่างๆ เนี่ย นี่อันนี้แบบ Original นี่ เนี่ยเดี๋ยวลองอันนี้ เลือกแล้วก็เลือกมีหลายสี สมมุติเลือกสีนี้ นะโหสวยงาม ความ งามของเรือนนี้คืออะไรรู้ไหม มันคือ มินิมอลแต่ว่า คือมันคือ ไทเทเนียมอะ ไทเทเนียม AMOLED แล้วก็ 40 ชั่วโมงอะนะ ไทเทเนียม AMOLED 40 ชั่วโมง เดี๋ยวขอเปลี่ยน custom หน้าจอกลับไป Watch Face เหมือนเดิมเดี๋ยว อ่ะโอเค อันนี้ Watch Face Watch Face แบบที่โปรโมทกัน เนี่ยฮะ ก็จะมีปุ่ม Digital Crown เนี่ยปุ่ม Digital Crown ปุ่ม Digital Crown นะฮะ แล้วก็ไทเทเนียมด้านหลังทั้งอันเลย ทั้งแผงเลยเนี่ย ไทเทเนียมหมดนะฮะ พรีเมียมมาก ราคาดีมากด้วย เดี๋ยวให้ดูตัว vertical ว่ามันไซส์ประมาณไหน อ่ะ อันนี้ vertical นะ ความสว่างสู้กันไม่ได้จริงๆ เนี่ย ใช่ไหม สมมติว่าจะเข้าโหมดวิ่งอ่ะ โหมด running เนี่ย เนี่ย ความสว่าง นะครับ แล้วก็เหมือนจริงๆไซส์ขนาดใกล้กันนะแต่ว่า ด้วยความ ด้วยขอบจอตัวนี้ขอบจอจะเล็กกว่าเนี่ยขอบจอจะเล็กกว่า นะฮะ ขอบจอจะเล็กกว่าตัวนี้ขอบจอจะหนากว่าหน่อยนึง vertical ขอบจอจะหนากว่าหน่อยนึง นี่ นะครับนี่คือไซส์ ส่วนอันนี้ เป็นสแตนเลส ส่วนอันนี้เป็นสแตนเลส นะครับสแตนเลส สแตนเลสก็สวยอีกแบบเนาะ ก็ราคาก็จะถูกกว่านะสแตนเลสอะนะสีดำล้วน นะครับส่วนนี้เป็น ไทเทเนียมนะ ไทเทเนียม อีกอย่างหนึ่งก็จะมี offline map แต่ก็ยังไม่ลองเนาะอ่ะ นี่นะฮะ นี่ vertical มาดูกันที่ขนาดหน้าจอนะฮะหน้าจอเนี่ยมันจะ อยู่ที่ 1.43 นะเป็นจอ AMOLED Touch Screen เนาะ นะ Touch Screen ได้ นะฮะจอ AMOLED Touch Screen นะ แล้วก็สายเนี่ยจะเป็นสาย 22 มิล นะครับ นะแล้วก็อันนี้คือปุ่ม Digital Crown รุ่นแรกที่มี Digital Crown ของ Suunto นะ แน่นอน ความพรีเมียมของวัสดุกับราคาตัวนี้นะ 21,900 นะฮะ แล้วก็สเปคเทพมากสเปคเรียกว่าเหมือนจะเอาตัวท็อปของ Vertical มาลงเลยเพียงแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวแข่งเป็นตัว Race นะครับ ส่วนตัวนี้ Stainless เนาะ Stainless เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 17,900 นะ ความจริงสแตนเลสก็สวยนะถ้าไม่ติดเรื่องถ้าใครไม่ติดเรื่องวัสดุอะ เนี่ยสแตนเลสก็สวยสวยอีกแบบหนึ่ง ก็แล้วแต่ชอบนะ เหงื่อเต็มเลยว่ะ เดี๋ยวเอาไปลองวิ่งดูนะครับจริงๆไปวิ่งเลยลองวิ่งมันหน่อยละ เนาะ สวยมาก